ามโยกย้ายช่างเย้ายวนยี แพ้ทางทุกทีที่เจอควันใจ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จิมาประชาสัมพันธ์เรื่องคอนเสิร์ตเมืองกราซวันที่ 20 สิงหาคม ที่จะถึงนี้นะครับ ตรงกับวันเสาร์สามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้ราคา 30 ยูโร และตั๋วหน้างานราคา 35 ยูโรได้นะครับ ไทยคอนเสิร์ตพบกับนักร้อง ชั้นนำจากเมืองไทยนักร้อง ลูกทุ่งหมอลำ พี่เออนุชาเด้าฟ้าปิ้นได้ สำรองที่นั่งด้วยเบอร์โทรนะครับ 0 6 6 4 3 4 1 3 9 1 7 0 6 6 4 3 4 2 3 7 2 9 แล้วก็ 0 3 1 6 8 1 2 7 5 8 นะครับเขาจะขึ้นเบอร์โทรไว้กันแล้วกันนะครับ หรือติดต่อสอบถามได้ทาง Facebook นะครับ คุณกรนิพา ชาร์ตเลอร์ และคุณอมรรัตน์ทริเบอร์มือนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้แค่นี้ จบข่าวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีคร
บ เอัอนุชาครับพี่น้อง
บ เอ็มเชษฐาครับพี่น้องครับ
เมื่อนี้ห้องสองคนสีมาเชิญชวนพี่น้องไปม่วนไปซื้อน้ำกันครับ
ครับ ในวันที่ 20 สิงหาคมที่จะถึงนี้
โอ้ที่ประเทศออสเตรีย
เปรียครับพี่น้องครับอ่า
เออพี่น้องครับผมอย่าลืมมาม่วนมาซื้อน้ำกันกับเราสองคนได้นะครับ
ครับอ่า
ผู้ใดบ่ได้สำรองบัตร หรือว่าจองโต๊ะฮัลโหลกิงกลางหาพี่เหมียวได้
โอเคเลย
นี่พี่เหมียวผู้จัดงานของเราครับผมรับรองว่าพี่น้องสิได้รับข้อมูลความซื่นพาพี่น้องเด้งบักอยางคักเลย
เบาไปน้ำกันครับพี่น้องครับ
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อจึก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 แล้วมาเจอกันนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แพ้ทางสาวเท่าโอ้ย มักเจ้าอีหลี